อันนี้คือวันนี้จะมาจุ่ม Lotso Dessert Party กันนะครับ อันนี้ได้มาในราคา สามร้อยแปดสิบ บาท หนึ่งซองจะมี ห้า ตัว คือเคิร์กไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้หรอกนะ แต่ว่าเป็นคนชอบสีชมพู ก็เลยซื้อมาโอ้ ดูดิทุกคน อุ้ยน่ารักอุ้ยน่ารักเลย เป็นตัวอยู่ในนี้อุ้ยดูดิ อันนี้เป็นแบบ น้องหมีมีโบอ่ะอุ้ยมันน่ารักอ่ะอุ้ยอันนี้ก็จะเป็นน้องหมีแบบ ชมพูใสๆนี่น้องหมีมีโบ อุ้ยนี่ก็เป็นน้องหมีแบบสีใสๆอ่ะ น่ารักน่ารัก น่ารักเลย นี่ก็น้องหมีใสต่างกันไงวะ อ๋อ อันนี้เหมือนเป็นน้องหมีใสอยู่ในห่วงยางหรือโดนัทไม่รู้ และอันนี้ก็เป็นน้องหมีใสอยู่ในถ้วยคัพเค้ก น่าจะโดนัทไหม อันนี้น่าจะเป็นโดนัทเพราะว่ามันเป็นแบบขนมหวานนะ อันนี้เป็นน้อง Lotso อยู่ในเค้ก ว้าวน่ารัก อันนี้ก็เป็นน้อง Lotso อยู่ในเค้กเหมือนกันแต่เป็นเค้กแบบใสๆ น่ารักปุกปิกสุดๆ ยูฮู บ๊ายบาย